Official เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกับปีก ค่าตัว 48.5 ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก 3.5 ล้านปอนด์นะ ย้ายมาจากเชลซีเซ็นสัญญา 5 ปี รับค่าเหนื่อย 50,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ใส่เสื้อเบอร์ 20 โนนี่มาดูเอเก้ ปีกขวาสัญชาติอังกฤษก็ตามข่าวเนี่ย ก็ เหมือนอาร์เตต้าเนี่ยให้ความสนใจคือก่อนหน้าเนี่ย ไม่แทบจะไม่มีข่าวเลยว่า จะมีชื่อนี้โผล่ขึ้นมา แล้วพอชื่อนี้โผล่ขึ้นมาปุ๊บดีลค่อนข้างมีความคืบหน้าอย่างชัดเจนและรวดเร็วมาก แล้วก็ official ไปเรียบร้อยแล้ว ปิดจบ job อย่างว่องไว แต่ก็มีรายงานข่าวนะจาก The Atlantic รายงานมาว่า ทางด้าน อาร์เตต้าเนี่ยชื่นชอบและติดตามผลงานของมาดูเอเก้เนี่ยมาตลอดตั้งแต่สมัยยุค เอดูเป็นผอ.กีฬา นะ แล้ว คืออาร์เตต้าเนี่ยกับเอดูเนี่ยมีความเห็นที่ แตกต่างกันดังนั้นดีลนี้ก็เลยยังไม่คืบ ก็ ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลคนใดนะ ว่าเห็นต่างกันอย่างไรก็เลย ไม่ได้มาดูเอเก้ไป ก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้เขาย้ายเข้ามาแล้ว หลังจากเอดูไม่อยู่ ก็เป็นแค่ข่าวนะ แล้วก็ที่ได้คุยกับเพื่อนๆ ที่เป็นแฟนเชลซีหลายๆคนก็โอ้โห แทบจะเรียกได้ว่าน้ำตารินเลย ไม่ใช่เสียดายนะ ดีใจปลื้มปิติที่มาดูเอเก้มา แต่ก็นะ เรามาดูผลงานกัน คืออาร์เตต้าจะเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มาดูเอเก้มีแล้วมาเติมเต็มให้อาร์เซนอลได้ก็เป็นได้